ฮัลโหล กลับเช้าไง ฮะอะไรนะ ไม่ได้ยินเออแค่นี้นะ
โอ้ยแม่แกโทรมาตามอีกแล้วเหรอวะ
เออดี
อะไรอะไรคุณหนู อะไรอะไรเนี่ย คุณหนูไม่ต้องกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับอะไรไม่ได้โชว์เปล่าเลยคือแบบซื้อมาสองแสนกว่าแกคือถูกไปเปล่า
โอ้ย
น้ำข้าว ลูกสาวของนักเล่นหุ้นรายใหญ่ แม่ก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะเงินก็มีใช้ยันชาติหน้า พูดได้ว่าไม่ต้องให้ลูกทำมาหากินกันเลยทีเดียว ทั้งช้อปปิ้ง อาหารการกิน เสื้อผ้าที่ซื้อใส่แล้วแค่ครั้งสองครั้งก็ซื้อใหม่ ชีวิตที่แสนสบายนี้ดูจะราบรื่นไปหมด แต่แล้วก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป
เอ้ยพวกแกไปกดเงินแป๊บ
เออเร็วๆนะ
เฮ้ยทำไมเงินเป็นแบบนี้อะ ฮัลโหลแม่ทำไมไม่โอนเงินให้หนูอะตอนนี้เงินในบัญชีมีอยู่แค่เนี้ย
ลูกแม่มีอะไรจะบอก
อะไรแม่เป็นไรอะ
คือตอนนี้ธุรกิจของพ่อเขาล้มละลายเห็นว่าถูกโกงแถมยังโดนโยนหนี้ให้มาอีก
ฮะ
แม่จะส่งลูกไปอยู่กับย่าที่กัลยาวิวัฒนาเพราะถ้าอยู่ที่นี่ลูกต้องใช้เงินเยอะแน่ๆ
ฮะ
อ๋อแม่เตรียมของให้แล้วถึงบ้านเมื่อไหร่ก็ไปได้เลย
แม่ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ผีเป็นไร
เบคือบีมีเรื่องอยากจะบอกอะ
ว่า
คือพ่อแม่ของบีอะล้มละลายแล้วอะ
เฮ้ย คือบีมันคือบีเราเรามีคนใหม่แล้วอ่ะ
ใครอะ
มานี่มานี่มา แป๊ะตัวเองปะปะ
เธอข้างหลังเพียงให้เธอเพียงข้างหลังก็ต้องเป็นตายความนอนฟังหัวใจที่ไม่กล้า
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
คุณหนูน้ำข้าวต้องย้ายมาอยู่ที่ต่างจังหวัดกับคุณย่าที่เป็นคนธรรมดาธรรมดา ทำให้ชีวิตของเธอไม่ได้ไปเหมือนแต่ก่อน ทั้งเพื่อน อาหารการกิน เสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งการดำรงชีวิต
ท้องนาอินคอนเสิร์ตสดิงสเดิร์ดสดิงสเดิร์ด ระเบิดความมัน เวทีนี่เป็นของฉัน
คุณย่า
มาละกาหลานสาว
คุณย่าไหนอะที่พักหนู
นี่เหรอ
เอิ่ม คือแบบหนูรับไม่ได้จริงๆอะคุณย่า
เดี๋ยวย่าต้องไปขายครัวที่กาดไปช่วยย่ากำ
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าแบบไปขายมันมีเงินใจเนอะอีนางลูกคุณหนู
โอ้ก็ได้
เออเอิงเอยเปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกหันมาเปิดกระปุก ไม่มีไม่มีข้าวสารมานั่งจนจอจนจอขอทานช่างน่าสงสารเอ้ยเวทนาเออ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  เออ
วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเธอ ช่วงแรกๆเธอก็ไม่ชอบโรงเรียนนี้นักสักเท่าไหร่ ทั้งสภาพแวดล้อมและเพื่อน
อ่านักเรียนวันนี้มีนักเรียนใหม่มาให้รู้จักนะ ชื่อน้ำข้าวย้ายมาจากกรุงเทพทำความรู้จักกันไว้นะเออ คาบแรกครูไปประชุมครูไปละ
เย้
ที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างอะ
เออใช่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 
เฮ้ย ที่นี่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์
เฮ้ยเอามานี่นะเว้ย
ที่นี่ไม่เหมือนเมืองกรุงที่จะทำอะไรก็ได้
เฮ้ยเอามานี่ รู้ป่ะที่เนี่ยฉันไม่ได้อยากมาอยู่เลยนะเว้ย สามจี ก็ไม่มีโรงเรียนห่วยแตกว่ะ
เออใช่ใช่
นี่อะไรวะ
อะไรวะอยู่ดีก็แบบเออ
โพสหนึ่งโพสสองโพสสาม ได้ข่าวว่าฮอตเหรอ
เออใช่ก็เปล่านะ
มาเป็นเพื่อนกับพวกเราปะ
เออมาเป็นเพื่อนกับพวกเราเหอะ
อ่ะที่จริงโรงเรียนนี้ก็ไม่ได้จะเลวร้ายอะไรหรอก
อืมก็ได้นะ
มาวันแรกก็เริ่มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ และชักชวนเข้ากลุ่ม อย่างน้อยเธอก็รู้สึกดีขึ้นมากนิดหน่อยที่ได้มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามา แต่แล้วเมื่อเจอเรื่องดี เธอก็ต้องเจอเรื่องร้ายเข้ามาในชีวิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณยาย คุณยาย คุณยายเป็นอะไรคะช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
โอ้ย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 
คุณย่า คุณย่าเป็นไร ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณย่า คุณย่าฟื้นสิคะ
เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้อ่ะป่านนี้จะเป็นยังไงไม่รู้เนี่ย คุณหมอคะย่าหนูเป็นไงบ้างคะ
คุณย่าของคุณปลอดภัยแล้วครับ แต่ต้องนอนพักดูอาการที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ
ค่ารักษาทั้งหมดเป็นเงินห้าหมื่นบาทครับ
ฮะห้าหมื่น
แล้วฉันจะไปหาเงินที่ไหนเนี่ย
อ๋อ ฉันรู้จักคนนึงแต่เธอต้องอดทนหน่อยนะ
อืม ก็ได้
เจ๊เจ๊เจ๊พิมพ์
อุ้ยอะไรกันเนี่ย คือพวกเราจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านเจ๊อะ คือเพื่อนหนูอะย่ามันป่วยอยู่โรงพยาบาล ต้องการเงินจำนวนมาก เจ๊รับพวกหนูหน่อยนะ
นะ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 
เออเออก็ได้ก็ได้เห็นแก่เพื่อนพวกแกแล้วกันนะ
หนูจะตั้งใจทำงานดีเลยเจ๊ ขอบคุณเจ๊มากๆนะ
ขอบคุณมากนะเจ๊
ช่วงแรกการทำงานของเธอก็ไม่ดีนักสักเท่าไหร่ เพราะความไม่เคยและความเป็นคุณหนูของเธอตั้งแต่แรก แต่เธอก็พยายามที่จะหาเงินมาช่วยคุณย่า และทำให้เธอรู้สึกถึงการพึ่งตนเอง และรู้ถึงคุณค่าของเงิน
พวกแกฉันขอโทษนะที่เมื่อก่อนฉันทำไม่ดีกับพวกแกอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าวฮะ
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้ง ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม